สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับผมทุกรายการเลยครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ สอง องค์ก็ลดเหลือ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมครับผม ช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านอ่าวัดห้วยมงคลนะพี่นะนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมนี่รายการที่หนึ่งนะเป็นเนื้อว่านครับผมวัดห้วยมงคลครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมครับผม นี่ นี่องค์แรกจะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะวัดห้วยมงคลครับผมนี่ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่หนึ่งครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สอง แหมเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะพี่นะนี่เหลี่ยมเก่าๆมาเลยครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่สองนะพี่นะ นี่ครับ นี่เหรียญนะหาเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ นี่ส่องให้ดูทุกจุดเลยนะครับผมนี่ นี่ อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่ว่าไม่ได้เล่นไลน์นะพี่นะจะได้จะได้ดูแบบว่าชัดๆเหมือนกันนะครับผมนี่ส่วนพี่ๆท่านใดที่เล่นไลน์ก็อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาสอบถามกันก่อนได้ครับผมนี่ผมส่วนมากผมก็จะส่องให้ดูทุกจุดเลยนะพี่นะ นี่ นี่ค่อยๆไล่ให้ดูทุกจุดครับผม นี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สองนี่พร้อมเรียมมาบ้านๆเลยครับผมนี่นี่สไตล์พระบ้านครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สาม อ่าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นะครับ นี่ นี่หลวงพ่อมุยวัดดอนไร่นะพี่นะ นี่รายการที่สาม นี่ที่ระลึกอ่าที่ระลึกงานครบรอบหนึ่งร้อยปีนะพี่นะนี่ นี่ วัดดอนไร่นะพี่นะสามชุกสุพรรณบุรีครับผม นี่ นี่เหรียญเนื้อหาเก่าๆครับผมนี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สี่องค์นี้จะเป็น จะเป็นทางหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย ลองลองดูพิมพ์ทรงกันก่อนนะเนี่ย เนี่ยดู ลองดูพิมพ์ทรงกันก่อนนะพี่นะนี่ครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าแบบว่าออกที่นู่นที่นี่นะพี่นะอันนี้ก็ลองลองลองพิจารณากันดูผมว่าไอพี่ คงรู้นะพี่นะดูพิมพ์ทรงก็น่าจะคงรู้แล้วนะพี่นะอ่าเนี่ย เนี่ยผมก็ไม่อยากจะตีเป็นที่ไหนแล้วนะพี่นะ เอา นี่ครับผม นี่ ผมว่าพี่ๆหลายท่านนี่เห็นดูก็รู้แล้วนะว่าเนี่ยพิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องก็ต้องตีที่ไหนนะพี่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ครับผมนี่รายการที่สี่นะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทครับผมจับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะคู่ละสี่ร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อร้อยองค์อ่าฐานกีบบัวล้อมรอบปู่ทวดก้นลายเซ็นครับผมนี่ ปู่ทวดก้นลายเซ็นอุดกิ่งนะองค์นี้เขามีกิ่ง นี่ ปู่ทวดก้นลายเซ็นรายการที่ห้าครับผมนี่ เนี่ยเห็นถามกันมาหลายท่านนะว่ามีปู่ทวดอ่า อ่าฐานกีบบัวล้อมรอบไหมอะไรเงี้ยมันมันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะ ลองลองดูกันก่อนครับผมเผื่อจะถูกใจครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมเหมือนเดิมนะพี่นะทางช่องเราก็จะเหมือนเดิม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับผม นี่ นี่เป็นก้นลายเซ็นนะ นี่ครับ ก้นลายเซ็นครับผมนี่ กิ่งเขายังดังอยู่นะพี่นะ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับนี่รายการที่หกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อโสธรรายการที่เจ็ดนี่เหรียญสแตมป์ลงยานะพี่นะ นี่หลวงพ่อโสธรครับผม รายการที่เจ็ดครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญรายการที่แปด นี่ครับรายการที่แปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอครับผมรายการที่เก้า นี่ครับรายการที่เก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม รายการที่สิบครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม นี่ครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นเจ้าสัวครับผม นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนี่ รายการที่สิบสองครับผม หล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับผมนี่ นี่ครับนี่ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะนี่นี่ รายการที่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นวัดพับรายการที่สิบสาม นี่ครับนี่รายการที่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่สิบสี่ เป็นพระนางพญารายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับรายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สิบห้า นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สิบหกครับผม ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพ่อท่านคิงนะพี่นะ นี่ รายการที่สิบเจ็ดครับผม เป็นเหรียญ พ่อท่านคิงครับผม สองห้าสองหนึ่งนะพี่นะ ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นพระขุนแผน นี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะเนี่ย เนี่ย ในด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดเนี่ย เนี่ยลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะเนี่ย นะครับ เนี่ยแล้วเขาเลี่ยมคลาสสิกมาแบบนี้เลย เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดทราบที่นะพี่นะ เนี่ย มาแบ่งปันได้ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านอ่าเป็นพิมพ์ลายจุดรายการที่สิบเก้า นี่นะพี่นะ เป็นพิมพ์ลายจุด อันไหนที่อยู่ในถุงซีลแล้วผมก็ไม่ไม่ได้แกะให้นะพี่นะเพราะว่าเขาซีลไว้มาอยู่แล้วผมก็ไม่อยากแกะออก นี่ครับรายการที่สิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบองค์นี้เป็นขุนแผน ขุนแผนอะไรอ่ะขุนแผนหลวงพ่อเต๋รายการที่ยี่สิบนี่ ผมก็ลืมไม่ใช่เลยนะไม่ค่อยได้มา เห็นพี่ๆหลายท่านถามหา ในองค์นี้ได้มาอีกองค์หนึ่งแล้ว เนี่ยเป็นขุนแผน หลวงพ่อเต๋นะพี่นะในรายการที่ ยี่สิบ นี่ครับผมเนี่ย ซีลไว้แบบนี้ผมก็ไม่ได้แกะให้นะพี่นะ เดี๋ยวพี่ท่านใดได้ไปก็ลองไปแกะ กันเอาเองครับผม เนี่ย ลองพิจารณากันดูครับผมนี่นี่ รายการที่ยี่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่นะ อ่าเป็นวัดหนองกระโดนนี่วัดหนองกระโดนนครสวรรค์ปี สามเก้านี่เลี่ยมมา เก่าๆเลยครับผมนี่เลี่ยมใช้งานมาเก่าๆเลย นี่นี่ หลวงพ่อพวงนะพี่นะนี่ครับ นี่เหรียญข้างในนี่ยังสวยอยู่เลย คมกริบเลยนะครับผมนี่ นี่ครับ อ่าเป็นเหรียญปีสามเก้านะพี่นะ นี่บางทีอาจจะส่องยากไปหน่อยนะพี่นะเนี่ยดูดูกรอบเขาเนี่ยให้ดูห่วงให้ดูห่วงนี่นี่ คลาสสิกเลยครับผมใช้แน่นอนครับผมแบบนี้ เลี่ยมใช้แน่นอนครับผม นี่ งานผูกพัทธสีมานะพี่นะ อ่าวัด หนองกระโดนครับผมนครสวรรค์ปี สามเก้า นี่ นี่ครับ หลวงพ่อพวงครับผมนี่นี่ นี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมนี่ ต่อไปเป็นเหรียญจอบใยหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสอง นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบสามเป็นพิมพ์ อะไรเป็นพิมพ์เหมือนพวกเป็นพิมพ์อะไรนะ เหมือนหลวงปู่เอี่ยมเลยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ครับนี่ รายการที่ยี่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จ อ่าเนื้อผงน้ำมันนะนี่นี่เนื้อผงน้ำมันหลังพระศิวลีหลวงพ่อกวยครับผม นี่ นี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะ นี่หลังพระศิวลี หลวงพ่อกวยครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมรายการนี้ นะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมรายการที่ยี่สิบห้า นะครับ ปีสองห้า หนึ่งหกนะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบห้าผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนรายการที่ยี่สิบหก นี่ครับมีโค้ดนะพี่นะใต้ฐานนี้มีโค้ดนะ นี่ ตรงนี้รายการที่ยี่สิบหกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็น อ่าพระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะรายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่ครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นเขาเรียกอะไรปุหนังใช่ไหมรายการที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวมาดูยี่สิบเก้ากันก่อนนะพี่นะ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้าครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบครับผมนี่ นี่ครับนี่รายการที่สามสิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ